โอ้โหดูไม้มงคลของน้าเล็กฮะ ใบเขาสวยงามมากๆเลยฮะนะ ดูหน้าหนาวใบเขาเปลี่ยนไปฮะ จากสีลายขาวเขียว กลายเป็น เขียวชมพูน้ำตาลฮะโอ้โหหลากหลายสีมากๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้มาชมไม้มงคลของน้าเล็กอีกหนึ่งกระถางนะเคยถ่ายให้ดูแล้วหลายครั้งนะ ก็เป็น ไม้ที่โดนทิ้งนะ แล้วก็ กับกระถางเก่าๆกระถางรีไซเคิลนะ อันนี้ก็คือ กวักเงินฮะ หรือที่เรียกว่าสแยกด่าง ก็ประวัติของเขาก็คือโดนทิ้งนั่นแหละน้าเล็กก็ ไปเก็บเอามา เลี้ยงดูปูเสื่อ โอ้โหปรากฏว่า สวยงามกันสุดๆเลยฮะ เนี่ย ถ้าเลี้ยงอยู่ในร่มนะใบของเขาก็จะเป็นสีออกแบบนี้ สีขาวสีเขียวนะ ขาวด่างนะ แต่ว่า พอเราเอาออกแดดนะ หรือว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งมันขาดน้ำแล้วก็โดนแดดแรงด้วย โอ้โหใบเขาเปลี่ยนสีเลยฮะ เป็นสีชมพูสวยงามจริงฮะนะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่น่าเลี้ยงฮะนะ ชื่อเขาดีด้วย กวักเงินฮะเนี่ย กำลังงามฮะเป็นช่อแตกช่อแตกใบโอ้โห สวยกันสุดๆแล้วมาปลูกกับ ไม้ที่เป็นไม้มงคลอีกนะฟิโลเดนดรอนตัวนี้ก็คือฟิโลทอง อยู่ด้วยกันโอ้โห ทั้งเงินทั้งทองให้อยู่ด้วยกัน สวยงามจริงๆฮะ นี่แหละไม้ประดับมันก็อยู่ที่ ว่าเราจะ create ออกมายังไงให้มัน ดูดีให้มันดูสวยงามนะ บางทีเราปลูก ไว้ในร่มมันก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งก็คือลายขาว เขียวขาวแต่พอออกแดด มันก็สีมันก็จะเข้มขึ้นนะกลายเป็นสีชมพูสีน้ำตาลสีเขียวเข้มโอ้ออกเหมือนลายพรางเลย สวยจริงๆฮะ เนี่ย ดูมุมไหนก็สวย ดู เลี้ยงไว้อย่างนี้เราสามารถที่จะไป โชว์ความโดดเด่นได้เลยฮะนะ ประดับมุมบ้านมุมสวน ไม้ที่ไม่ต้องมีราคาแพงฮะ สวยงามได้ตลอดทั้งปี คือสายพันธุ์นี้ยังไม่รู้ว่ามันจะมีดอกหรือเปล่านะน้าเล็กก็เพิ่งมาเลี้ยง มาประมาณสักปีหนึ่งเนี่ย ก็ยังไม่เห็นดอก เดี๋ยวถ้าเห็นดอกก็จะถ่ายให้ชม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ